เห็นไหมอย่าพยายามเสียเวลาอธิบายนะ หรือว่าพยายามทำให้ใครเข้าใจนะลูกนะ ข้อนี้แพงมากๆเลย แล้วก็เป็นศีลธรรม เวลาเรามีปฏิสัมพันธ์กับใครก็ตามเห็นไหมผู้คนเนี่ยเขาจะต่างคนต่างความคิดนะเขาเรียกว่า give up เลยนะ give up ก็คือยอมแพ้ไปเลย ในการพยายามอธิบายให้ใคร ใครสักคนเข้าใจเราพอฟังให้ดีนะ ข้อนี้แพงมากแล้วก็เป็นหนึ่งในคำคมสมใจนึกก็เอามาแบ่งให้นะ ก็คืออะไรรู้ไหมเห็นไหมนอกจากว่าพวกเขาจะไม่ ได้ต้องการอยากจะเข้าใจคุณแล้วเนี่ย เขายังจะอยากเปลี่ยนอะไรคุณบางอย่าง เพื่อให้ไปเข้าใจ เขา <laughs> ข้อนี้โคตรแพงเห็นไหมเพราะคนเราเนี่ยพร้อมรับเฉพาะสิ่งที่เขาพร้อม เขาจะได้ยินเฉพาะสิ่งที่เขาพร้อมจะได้ยินเท่านั้น พร้อมจะฟังเท่านั้นเห็นไหมมนุษย์เนี่ยจะฟังในสิ่งที่เขาพร้อมจะฟังเท่านั้นเห็นไหมอย่างอื่นที่เขาไม่ได้อยากจะฟัง มันก็ไม่ไหลโฟเห็นไหมล่ะ เห็นไหมในเรื่องบางเรื่องเนี่ยคุณก็ปล่อยนี่ไงข้อนี้แพงมากเลยเรื่องบางเรื่องเนี่ยคุณก็ปล่อยให้เขาเข้าใจไปแบบนั้นแหละดีละ <laughs> หรือเอาง่ายๆว่าหลายคนถามข้อนี้กันด้วยนะเขาเข้าใจผิดเราอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมครูก็บอกว่าก็ปล่อยให้เขาเข้าใจผิดเราไปแบบนั้นแหละลูก <laughs> จะเข้าใจไปอะไรยังไงก็แล้วแต่เลยไงเห็นไหมล่ะนี่ไงเราไม่ขึ้นอยู่กันและกันเลยไงเห็นปะจ๊ะ